กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนักสืบคุณธรรมนะครับ รายการวันนี้เราได้คุยกันในเบรกแรกเรื่องของคุณธรรมในการทำงาน ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะต้องหาข้อสรุป แล้วก็หาข้อคิดสำหรับการพัฒนา องค์กรและก็การอยู่ร่วมกันของคนในองค์กรของพวกเรานะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารขององค์กรที่ประสบความสำเร็จ <coughs> ทั้งในด้านของการ พัฒนาคนพัฒนาธุรกิจ และยกระดับองค์กรให้เป็นองค์กรธุรกิจส่งเสริมคุณธรรมต้นแบบนะครับ ท่านเป็นผู้บริหารท่านมาอยู่กับเราแล้ววันนี้นะครับ คุณศักดิ์ชัยมโนจิตงาม กรรมการและรองประธานบริษัท บางกอกแคนแมนูแฟคเจอริ่งจำกัดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ยงครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยครับ ก็ <coughs> ก่อนอื่นก็อยากให้แนะนำบริษัทก่อนครับ เป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรอยู่ที่ไหนครับตอนนี้พี่
ก็บริษัทบางกอกแคนแมนูแฟคเจอริ่งจำกัดเนี่ยเราก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะเราเป็นบริษัทที่ผลิตกระป๋องอลูมิเนียมสำหรับอุตสาหกรรมเครื่องดื่มรายแรกในประเทศไทย ปัจจุบันก็มีโรงงานตั้งอยู่ที่บริเวณรังสิตนครนายกโรงงานที่หนึ่งแล้วก็โรงงานที่สองอยู่ที่ศูนย์อุตสาหกรรมโรจนะนะครับ
ก็มีขยายไปที่อยุธยาละ
ใช่ครับใช่ครับเรียกไปอยุธยาแล้ว
อ๋อครับ ก็ที่ผ่านมานี่ได้รับรางวัลเป็นธุรกิจส่งเสริมคุณธรรมต้นแบบด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ได้ได้ได้มีความรู้สึกยังไงต่อภารกิจของการรับรางวัลนี้ฮะ
คือต้อง กล่าวก่อนว่าบริษัทบางกอกแคนเราเนี่ยตอนที่ก่อตั้งเนี่ยนะฮะเรามีเป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัทญี่ปุ่นกับผู้ประกอบอุตสาหกรรมคนไทยนะครับ
อืม
อุตสาหกรรมคนไทยก็พวกที่ใช้กระป๋องอลูมิเนียมในการบรรจุเครื่องดื่มนะครับ
ครับ
ในช่วงก่อตั้งเนี้ยเกิดเกิดบริษัทขึ้นมาเริ่มผลิตกระป๋องเนี่ย เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะฮะ
อืม อืม
บริษัทซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของคนไทยคือบริษัทฝาจีบเนี่ยก็เลยต้องขายตัวบริษัทบางกอกแคนออก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือชาวญี่ปุ่นก็
ครับ
ซื้อหุ้นนะฮะ
ครับ
ก็กลายว่าสถานะของบริษัทนะก็เปลี่ยนเป็นบริษัทที่มีญี่ปุ่นเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่
ครับ
นะครับจากนั้นไม่พอนะฮะพนักงานบางส่วนที่เคยทำงานอยู่ที่บริษัทฝาจีบนะฮะก็ต้องถูกขายกิจการควบมาด้วยมาอยู่กับบริษัทใหม่
ควบรวม
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยทำให้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยบริษัทเรามีคนอยู่สองกลุ่มนะฮะกลุ่มหนึ่งเป็นบริษัทบางกอกแคนเดิมกลุ่มหนึ่งเป็นคนที่ย้ายมาจากบริษัทฝาจีบ
อืม
การที่มีสองกลุ่มแล้วก็อัตราเงินเดือนนู่นนี่นั่นก็อาจจะไม่ได้เท่ากันต้องมาทำงานอยู่ภายใต้บริษัทเดียวกันนะฮะก็จะเริ่มมีความที่ไม่ค่อยที่จะลงรอยกันนะฮะ
อืมอืม อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่เราต้องหาทางว่าทำยังไงให้ทีมนี้ทั้งทีมเนี่ยเป็นทีมเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มที่จะมีกิจกรรม ต่างๆเข้ามาเสริมเพื่อทำให้ความเป็นทีมเนี่ย
แสดงว่าโจทย์ใหญ่ของบริษัทตอนนั้นเนี่ยที่สององค์กรมารวมตัวกันเนี่ยก็คือเรื่องความต่างละ
เกิดขึ้น ใช่ครับ
ความต่างแต่นโยบายขององค์กรตอนนั้นวางไว้ยังไงฮะ
เมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยเราก็ต้องเซตนโยบายกันใหม่เลยว่าโอเคบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่มุ่งที่จะผลิตบรรจุภัณฑ์นะครับเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้านะให้ลูกค้าเนี่ยใช้ประโยชน์แล้วก็ช่วยสร้างความเจริญให้กับ
อืม อืมอืม ครับ
ประเทศไทยผ่านทางบรรจุภัณฑ์นะครับหลังจากนั้นเนี่ย
อื ม ครับ
เซตนโยบาย ต้องพยายามหา อะไรที่เป็นจุดร่วมให้ได้นะเราก็เลยหาคำร่วมขึ้นมาว่าตอนนี้นะเรามาเป็นบริษัทเดียวกันแล้วนะเมื่อทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเราจะพูดคำนี้นะอ่าเราจะพูดคำว่า
คือคือหาจุดร่วมระหว่างคนสองกลุ่มใหญ่ๆ
ใช่ครับ สองกลุ่มสองกลุ่ม
รวมพนักงานรวมเท่าไหร่นะตอนพอมารวมกันแล้วเนี่ย
อ่าสี่ร้อยกว่าคนนะฮะ
สี่ร้อยกว่าคนอ่าครับครับ
ใช่ครับปัจจุบันนี้สี่ร้อยห้าสิบคนนะครับ
อืม
เราก็เลยสร้างคำคำหนึ่งขึ้นมาคำว่า
ครับ
บี ซี เอ็ม แล้วก็ Hey นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราประชุม
B ฮะ
เราก็บอกว่าโอเคทุกคนพร้อมแล้วนะเอาพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม บี ซีเอ็ม
บี ซีเอ็ม เฮ้
Hey นะฮะ
อ๋อ
สร้างคำร่วมขึ้นมานะฮะ
ครับ ให้มีความรู้สึกร่วม
แล้วหลังจากใช่ครับหลังจากที่มีความรู้สึกร่วมกันแล้วเนี่ยเราก็เริ่มจัดกิจกรรม
อืม
ต่างๆนะฮะปลูกฝังในเรื่องต่างๆแล้วก็เอาคำที่คำว่าชื่อบริษัทเนี่ยบางกอกแคนแมนูแฟคเจอริ่งเนี่ยชื่อย่อคือบี
อืมอืม
ซี เอ็ม แล้วก็ Hey เนี่ยเราก็เลยเอาคำนี้มาสร้างเป็นค่านิยมของบริษัทโดยใส่ความหมายของแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยเข้าไป
ครับ ไอ้ตรงกระบวนการสร้างค่านิยมหรือหล่อหลอมให้ให้คนเกิดค่านิยมร่วมเนี่ยมันกำหนดมายังไงโดยวิธีอะไรฮะ
ครับ ก็เนี่ยฮะกำหนดมาจากพอเราได้คำแล้วเราก็มาหาความหมายใส่เข้าไปแล้วว่าเอ้ชื่อบริษัทบางกอกแคนแมนูแฟคเจอริ่งเวลาเราทำกิจกรรมแล้วก็เอา บี ซี เอ็ม เฮ้เราจะใส่ความหมายยังไงดีเนี่ยเราก็มีการระดมสมองกันว่าเอ๊ะค่านิยมของบริษัท
เออเออเออ อ๋อไม่ไม่ใช่ผู้บริหารเป็นคนไปนั่งเขียนเอาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเราเชิญ
อ๋อครับ
หัวหน้างานตั้งแต่ระดับ
อืม
หัวหน้างานชั้นต้นยันผู้จัดการยันผู้บริหารเนี่ยไปคิดร่วมกันว่าเอ๊ะเราจะกำหนดค่านิยมของบริษัทออกมาเป็น อะไรดี
อ๋อ
นะฮะ ก็เลยได้คำว่าคำว่า B ก็มาจาก
บี
borderless กับ brave นะครับก็คือเราจะทำงานเราจะไม่มีขีดกั้นระหว่างกันทำอะไรต้องมีความกล้าหาญในการที่จะทำงานนะครับ
อ๋อได้มาสองคำ
อ่ะตัว B ได้มาสองคำแล้ว
บีตัวเดียวนั่นนะครับใช่ใช่ครับครับ
C C ก็คือได้มาอีกสองคำก็คือคำว่า communication นะฮะก็คือทำอะไรต้องพูดคุยสื่อสารกัน
communication
แล้วก็ challenge นะฮะทำอะไรต้องท้าทายนะครับ
อืม อ่าได้มาอีกสองสองความหมายอ่าสองความหมายครับสองคำ
อีกสองคำครับ ส่วน M M เราก็ได้มาคำว่า mutual relationship นะฮะทำอะไรเราเราจะอยู่กันแบบมีความสำคัญแบบพี่แบบน้องกันแล้วก็
อื
multi skill ทุกคนจะต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพตัวเองสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็ได้แล้วบี
ม อ๋อ
ซี เอ็ม
ครับ
ส่วนคำว่า hey
เฮ้
hey เนี่ยเราก็เอามาได้คำว่า H happiness นะ
อ๋อคือต้องต้องนำไปสู่ความสุข
ความสุข ใช่ครับ
ไอ้ที่ว่ามาทั้งหมดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับต้อง
อ๋อ
มีความสุขเมื่อมาทำงานที่นี่แล้วก็ตัว
คือ
A
อืม
ก็คือ attitude ทัศนคติต้องเป็นทัศนคติเชิงบวกทัศนคติที่ดี
attitude อืม อ๋อแสดงว่าทุกคำเนี่ยมีความหมายหมดเลย
นะครับ เราก็จะได้ ใช่ครับ
แล้วเราทุกคนที่มีส่วนร่วมในการไปกรองคำเหล่านี้ออกมาเนี่ยมันมันมีคุณค่าแล้วว่ามันมีความหมายต่อเขาเองเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของไงเขามีส่วนร่วม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับหลังจากได้คำนี้มาแล้วเรามีวิธีการเอาไปรณรงค์ส่งเสริมยังไงในบริษัทเพื่อให้ คนมีความรู้สึกเป็นแบบนี้จริงๆเช่น เป็นเป็นอยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกันมีความรู้สึกอะไรเงี้ยแบบ communication ได้จริงอะไรต่างๆเราเราทำยังไงให้มันเกิด
เราก็ไปทำให้คำตรงนี้ พนักงานเราจำง่ายๆเราก็เลยเอามาร้อยเรียงนะฮะเป็นคำว่าไร้กำแพงกล้าก้าวอย่างกล้าหาญ
ครับ อืม
ด้วยสื่อสารตั้งเป้าหมายท้าทายผล
อืม
พัฒนาหลายทักษะใส่ใจคน พบความสุขมากล้นในการงานทุกชีวิตสุขสำราญด้วยการคิดดีหนึ่ง สอง สาม บี ซี เอ็ม เฮ้
เฮ้
อ่าแล้วก็เลยเป็นค่านิยมของบริษัท
นี่แค่พูดแล้วก็สนุกเลยนะนี่นะ <laughs> แค่พูดแล้วก็สนุกเลยนะ
ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ค่านิยมตรงนี้มาแล้วเนี่ย
ครับ
ทำยังไงให้พนักงานเรา รู้จักค่านิยมจำค่านิยมได้เราก็ต้องผ่านการสื่อสารในการพูดบ่อยๆทำคำให้ง่ายติดป้ายให้เห็น นะครับ
เอาไปติดป้ายแล้วก็ผู้บริหารเวลาประชุมอะไรก็จะพูดเรื่องนี้ย้ำเรื่องนี้
ครับ ใช่ครับ
ทั้งหัวหน้างานหัวหน้าแผนกอะไรต่างๆก็จะคุย
ใช่ครับ
อ๋อครับแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะสอนเขาด้วยว่าค่านิยมเนี้ยคุณเอาไปคิดดีๆนะความหมายแต่ละคำเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้กับ
ครับ
ชีวิตประจำวันของแต่ละคนได้เลยนะทำอะไรเนี่ยไร้กำแพงกล้าก้าวอย่างกล้าหาญนะ
อืมอืม ครับ
ทำอะไรต้องสื่อสารนะ
อืมอืม
นะฮะต้องท้าทายนะ
ครับ
ทำอะไรต้องมีการพัฒนา นะครับ
อืม
หลายทักษะนะฮะแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างนะครับ
อ๋อ แล้วมันออกมาเป็นรูปธรรมยังไงผมผมอยากนึกถึงว่าพอเราไปรณรงค์ไปตีฆ้องร้องป่าวไปย้ำคิดย้ำทำอะไรต่างๆตอนที่มันออกมาเป็น activity เนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะไหนครับที่มันสะท้อนให้เห็นว่ามันจะไปทำให้เกิด บี ซี เอ็ม เฮ้
ก็อันดับแรกเลยคำว่าไร้กำแพงอย่างเงี้ยห้องผู้บริหารเนี่ยเราจะเปิดตลอดพนักงานอยากจะมาหาระดับประธานบริษัทรองประธานบริษัทเนี่ยไม่ต้องมาผ่านขั้นตอนยุ่ง
อืม อ๋อ
วายเข้าหาได้ง่าย
ครับ
ชุดพนักงานในบริษัทเพื่อไม่ให้มีการแข่งขันกันเรา ใช้ยูนิฟอร์มง่ายๆสองบริษัท
ยูนิฟอร์มเดียวกันเลย
มาเป็นยูนิฟอร์มเดียวกันหมดตั้งแต่ผู้บริหารยันพนักงาน
ทั้งพนักงานและผู้บริหาร
ใช่ครับ
อ๋อ
โรงอาหาร canteen ไม่มีการแบ่งว่านี้เป็นพื้นที่ฝ่ายบริหารนี้เป็นห้องแอร์ทานเหมือนกันหมดจัดทุกอย่างให้
อืม
เหมือนกันหมดเข้าถึงในการเราไร้กำแพงนะครับ
แล้ว ก็ก็คิดนี่คือหนึ่งตัวอย่างว่าถ้าฉันประกาศมาแบบนี้แล้วท่านก็ต้องทำให้เห็น
ใช่ครับ
ทำให้เห็นแล้วก็เป็นรูปธรรมแล้วก็อยู่ในในวิถีของเขาเลยนั่นเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แยกออกมาจากเรื่องโครงการหรือเป็นเรื่องอะไรคิดกิจกรรมอะไรขึ้นมาต่างหากเลย
ใช่ครับเบสิกง่ายๆก็คือตรงนี้
แต่ apply ไปกับสิ่งที่ทำอยู่จริง
ใช่ครับใช่ครับและคำว่าไร้กำแพงกล้าก้าวอย่างกล้าหาญอย่างเงี้ยฮะกล้าก้าวอย่างกล้าหาญเนี่ยเราก็จะมีการทำในในเรื่องของแต่ละฝ่ายแต่ละอะไรเงี้ยเขาจะต้องมีการ
อ๋อ ครับ อ่ะกล้าก้าวเป็นไงฮะ
เขาเรียกว่าตั้ง เค พี ไอ ของตัวเองตั้งเป้าหมายว่าปีนี้จะทำอะไรอย่างเงี้ย
ให้ให้อะไรคนหรือให้กลุ่ม
ให้ให้ให้เป็นเป็นแผนกเป็นฝ่าย
เป็นแผนกเป็นแผนกอืมอืมอืม
อ่านะครับเขาก็จะเซตตัวขึ้นขึ้นมาเราก็จะมีการพูดคุยกันเอ๊ะเป้าหมายตัวที่คุณวัดอย่างนี้เนี่ยมันเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแล้วคุณจะทำยังไงแล้วก็คุยคุยกันนะอันนี้ก็เป็นเป็นระดับฝ่ายนะส่วนระดับของตัวพนักงานเองอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าตัวพนักงานเองเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม
คุณ จะมีความสุขนะเอาตัวสุดท้ายมาคุย happiness เนี่ยเราใช้คำว่าพบความสุขมากล้นในการงานนะ
เออใช่ใช่
คุณควรจะตั้งเป้าในการทำงานของคุณแล้วคุณทำงานสำเร็จแล้วคุณรู้สึกว่าคุณภาคภูมิใจอ่ะเอ๊ะเราทำได้เอ๊ะ
เรามีความสุข
มีความสุขเพราะการหาความสุขง่ายๆคือหาความสุขจากการทำงานจากการทำงานที่คุณตั้งด้วยตัวคุณเองแล้วคุณทำมันสำเร็จ
อืมอืม อืม เพราะคุณตั้งเป้าหมายของคุณเอง
ฮะ
แล้วคุณทำได้สำเร็จ นั่นก็คือความสุขของคุณเออนี่ผมมองเป็นมองเป็นระดับระดับอย่างนี้นะ
ครับ คือเรื่องตั้งเป้าหมายในชีวิตเนี่ยทุกคนเนี่ยถึงปีใหม่ถึงช่วงเวลาพิเศษเนี่ยมักจะมีเป้าของตัวเองอยู่แล้ว
ฮะฮะ อืมอืม
<laughs> ปีใหม่ทีหรืออะไรเราก็เอาเอาเอาวิถีของเขาเนี่ยแหละเอามาผนวกกัน
<laughs> ใช่ใช่ อ๋อ
นะเป็นวิถีของเรานะ
นี่เป็นตัวอย่างพี่พี่ยกตัวอย่างอย่างอื่นนี้ได้ไหมไอตัวไอตัวคำนิยามของคำนั้นแล้วแปลงออกมาเป็นตัวกิจกรรม
ทุกคำในแปลงออกมาได้หมดนะครับ ด้วยสื่อสารตั้งเป้าหมายท้าทายผลอย่างเงี้ยด้วยสื่อสารนะฮะ
เพิ่มเติมอ่าเพิ่มเติมหน่อยเพิ่มเติมให้เห็นภาพหน่อยว่าทำอยากอยากอยากได้องค์ความรู้มากๆเลยตอนนี้ฮะ
ด้วยสื่อสารตั้งเป้าหมายท้าทายผลเพราะคำว่าด้วยสื่อสารอย่างเงี้ยทำอะไรเนี่ยเราจะบอกว่าต้องบอกให้ให้รู้นะหนึ่งเนี่ยเนี่ยต้องบอกให้ตัวเองรู้ก่อนว่าตัวเองจะทำอะไรนะพูดพูดกับตัวเองก่อนนะฉันจะทำอย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับครับ
ต้องบอกให้ เพื่อนของเรารู้นะบอกให้ฝ่ายรู้นะ
อืม ครับ
บอกให้แผนกรู้นะอย่างเงี้ยทำอะไรเราพยายามสื่อสารทั่วถึงกันเพราะฉะนั้นในบริษัทเนี่ยเราถึงจะให้ความสำคัญกับช่องทางการสื่อสารนะฮะ
อ๋อ
มีทั้ง ไลน์
ครับ
Official นะฮะมีทั้งป้ายประกาศมีทั้งเสียงตามสาย
อ่าเรียกว่าสื่อสารทุกรูปแบบ
มีทั้งเมมโมใช่ครับมีทั้งผ่านการประชุมตอนเช้าผ่านการประชุมรายสัปดาห์
อ่า อ่า อ๋อ
คือทำอะไรเนี่ยต้องสื่อสารจริงๆถ้าคนเราจะเข้าใจกันไม่ไม่ไม่ถูกต้องก็คือสื่อสารกันน้อยไป
อืมอืม แต่ดีนะเมื่อกี้ได้แง่คิดว่าก็คือทำความเข้าใจกับตัวเองก่อน
ครับ
เออเนาะให้ตัวเองรู้ก่อนว่าจะสื่อสารเรื่องอะไรให้ตัวเองบอกตัวเองก่อนแล้วค่อยบอกกับคนอื่นแล้วก็มีวิธีการหรือมีช่องทางสื่อสารกับคนอื่นคำต่อมาแหละพี่คำต่อ
ใช่ครับ พัฒนาหลายทักษะใส่ใจคน
เออพัฒนาทักษะใส่ใจคน
โอเค พัฒนาหลายทักษะเพราะฉะนั้นบริษัทเราเนี่ยจะมีจะมีบอกไว้เลยว่าเมื่อเข้ามาทำงานของเราแล้วนะเราจะมีนโยบายในเรื่องของโรเตทงานนะดังนั้นคุณทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะอยู่ตรงนี้ยันเกษียณนะเราจะ
ครับ อืม อืม
ย้ายงานให้คุณไปทำงานหน้าอื่นนะครับเพิ่มทักษะหน้าอื่นนะครับ
ครับ โอ
ถ้าคุ้ณเป็นช่างคุณมาคุมเครื่องจักรนี้เนี่ย วันหนึ่งเมื่อคุณชำนาญเครื่องจักรนี้ก็จะต้องถูกย้ายไปคุมเครื่องจักรอื่น
โอ้
แล้วเราก็ยังเซตศูนย์การเรียนรู้ของเราขึ้นมาภายในนะเราใช้คำว่า skill up training
เป็นการเตรียมเขาใช่ไหมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ rotate แบบสั่ง rotate เลยแต่มีการ training มีการเตรียมการ
ใช่ครับเราจะมีการเตรียมการนะครับ
เออเพื่อเพื่อให้เรียนรู้พัฒนาทักษะฝีมือก่อนหรือซ้อมก่อน
บาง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 หน่วยอย่างเงี้ยเราจะเตรียมบางหน่วยเราก็ส่งไปเรียนแบบ
อืม
on the job training เลยนะครับก็มีนะฮะเช่นว่า
อ๋อ
พนักงานของเราเนี่ยเราจะรับระดับปวสเข้ามานะฮะในการคุมเครื่องจักรของเรานะจบช่างปวสนู่นนี่นั่นแต่เข้ามาที่เราเนี่ยทำงานปุ๊บเนี่ยเราจะกลับไป
ครับ อืม
เขาเรียกว่าอบรมเรื่องของทักษะพื้นฐานนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบส่งกำลังระบบหล่อลื่นระบบ
อืม อืม
pneumatic ระบบไฮเดรลิกไฮดรอลิกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า ครับ
เราจัดอบรมใหม่เพิ่มทักษะให้เขาแล้วก็หมุนเวียนงาน
เพราะฉะนั้นเขาไปอยู่ตรงจุดไหนก็ได้อ่าถ้าในในจุดนี้นะเป็นการเป็นการเป็นการที่ยกระดับทักษะและคุณภาพของเขาให้เขาเป็นคนที่มีคุณภาพ
ได้ครับได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับพัฒนาหลายทักษะใส่ใจคนแล้วก็
คำสุดท้ายคืออะไรนะพี่นะ คำสุดท้าย
พบความสุขมากล้นในการงาน
นี่แหละคำนี้แหละไอ้คำนี้แหละคือ
นะฮะ พบความสุขมากล้นในการงาน
โอ้ก็สงสัยกิจกรรมคงเยอะเลย
ก็ทำงานก็ให้มีความสุขสุดท้ายเนี่ยมันสำคัญที่สุดก็คือตัวคำว่าทัศนคตินะก็คือพบความสุขใน
ฮะ อื ม
มากล้นในการงานทุกชีวิตสุขสำราญด้วยการคิดดี
อืม
นะครับของเดิมเรามีแค่คำว่าคิดดีนะ
คิดดี
นะแต่ตอนหลังเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วเราเข้าร่วมโครงการกับทางกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของเอาโปรแกรมสร้างสุขด้วยสติในองค์กรมาใช้
ครับ อ๋อ Mindfulness Organization ใช่ไหมอ่าใช่ครับใช่
ใช่ Mindfulness in Organization นั้น
ครับครับอืม
สุดท้ายของเราเลยพบคำว่า พบความสุขมากล้นในการงานทุกชีวิตสุขสำราญด้วยการคิดดีและมีสติ
โอ้
ปัจจุบันค่านิยมของเราจะตัวสุดท้ายคำว่าและมีสติ
อันนี้คือเพิ่มเติมเข้ามา
ใช่ครับ
อ๋อครับครับครับเพราะฉะนั้นในตัวตัวเนี้ยก็จะแปลงออกไปเป็นในตัวกิจกรรมความสุขของพนักงานแต่ว่าให้ให้ดูจากพื้นฐานก็คือการทำงานของเขานั่นแหละ
ใช่ครับผม
ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ครับผม
หล่อหลอมกันมาแบบนี้พนักงาน เป็นยังไงพนักงานหลังจากที่มีการหล่อหลอมเงินขึ้นมาแบบนี้เขาซื่อสัตย์ต่อองค์กรเขาอยู่กับองค์กรเขาจงรักภักดีต่อองค์กรหรือความผูกพันอะไรที่มันเป็นสัญญาณบอกได้ไหมว่าเออมันดีขึ้นจริงอะพี่
อันนี้อาจจะต้องแยกกันก่อนนะสิ่งที่เราต้องการให้พนักงานมาอยู่ร่วมกันนะฮะตั้งแต่ตอนตอนตอนแรกแล้วเมื่อเมื่อบริษัทมารวมกันมีคนสองกลุ่มสองกลุ่มนี้เมื่อมารวมกันแล้วโอเคสามารถทำงานเป็นทีมกันได้แล้วนะฮะ
อืม ครับ อืม
แต่ส่วนที่บอกว่าทำให้เขารักองค์กรรักบริษัทมีความซื่อสัตย์ต่อบริษัทเนี่ยเราก็ยังต้องมีกิจกรรมอย่างอื่นต่างๆเนี่ย
อืม
มาทำเสริมต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
อืมอืม
ในเรื่องของความซื่อสัตย์นะฮะ
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นจุดที่บริษัทเรา ต้องการคนที่มีความซื่อสัตย์เข้ามาทำงานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตั้งแต่กระบวนการสรรหานะฮะทางระบบสรรหาของเราก็พยายามจะหาคนที่มีบททดสอบต่างๆที่คิดว่าน่าจะ
อืม
ซื่อสัตย์แต่ถามว่า
โอ้
เขาจะซื่อสัตย์จริงหรือเปล่าอันนี้เนี่ยไม่มีใครตอบได้แต่ว่าเราสกรีนอย่างดีนะเพื่อได้คนดีเข้ามาอยู่กับเรานะครับ
อืม ต้องการให้คนดีเข้ามาอยู่ในองค์กร
ใช่ครับ
ก็คือเน้นเน้นเรื่องของของพนักงานที่เป็นมีความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐาน ครับ
คือผมว่าทุกที่นะครับอาจารย์ยงครับต้องการคนที่มีความซื่อสัตย์ทั้งนั้นนะครับ
อืมอืม
คือเขาบอกว่า ถ้าเราได้คนซื่อสัตย์เข้ามาทำงานเนี่ย
ครับ
เราสามารถที่จะสบายใจไปได้แล้ว
ครับ
อย่างหนึ่งแล้วว่าโอเคเราได้พนักงานที่ที่ที่ซื่อสัตย์นะฮะ
ครับ
ส่วนว่า หลังจากได้คนซื่อสัตย์แล้วเราจะไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นหนึ่งเลยเนี่ยระบบภายในเราก็ต้องออกแบบให้ดีทรัพย์สินอันไหนที่คิดว่าเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าก็ไม่ใช่ว่าวางเฮ้ยเราพนักงานเราซื่อสัตย์แล้วอะไรจะทิ้งกับขว้างไม่ได้เราก็ต้องทำ
อืม พูดง่ายๆคือมันก็ต้องมีระบบอยู่ดี
ใช่ฮะทำให้การยักยอกทำได้ยากทำให้คนเผลอใจทำผิดได้ยากเราพวกนี้เราต้องเอามาประกอบกันหมด
ใช่ ก็เหมือน ก็เหมือนสามคำที่เราใช้กับองค์กรคุณธรรมนะพี่นะก็คือว่า
ครับ
ก็คือหนึ่งส่งเสริมให้คนเป็นคนดีทำแต่สองก็คือต้องมีระบบ
ครับ
ต้องมีระบบมารองรับความดีแล้วก็สามก็คือต้องสร้างความดีนั้นกับคนภายนอกก็คือต้องทำเป็นสามองค์ประกอบ
อืม ครับ
คือคือทำทำให้เขาเป็นคนดีอย่างเดียวไม่พอแต่ว่าระบบก็ต้องมารองรับด้วยยัง
ใช่ครับใช่ครับ
เออเออตรงตรงที่พี่ว่าเนี่ยนะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่คิดว่าเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเราก็ต้องเก็บ
ครับ
เศษซากบางอย่างเป็นเศษซากที่มีมูลค่าเราก็ต้องออกแบบที่เก็บมีระบบล็อก
อืม อืมอืม
จุดไหนจำเป็นต้องติดกล้องวงจรปิด
อื
ก็ติด
ม
การประชาสัมพันธ์ให้พนักงานรู้ถึงความซื่อสัตย์รู้ถึงหลักคุณธรรมเราก็ต้องทำนะครับ
ครับ
แต่แน่นอนการหาคนเข้ามาทำงานหนแรกเนี่ยเราต้องการคนเก่งเราต้องการคนที่ซื่อสัตย์
แล้วค่อยเอามาหล่อหลอม
ใช่ครับแต่คนเก่งอย่างเดียวเนี่ย
อืม
บางทีไม่ซื่อสัตย์เราก็ลำบากนะฮะสุดท้ายเนี่ยบริษัทเราเอาค่านิยมคำว่าสติมาใช้เนี่ยสติสำคัญที่สุดนะอาจารย์ยงน่าจะเคยได้ยินคำว่าความรู้คู่เปรียบด้วยกำลังกายเอ่ย
อ๋อ อืม
สุจริตคือเกาะบังสาดพ้อง ปัญญาประดุจดังอาวุธ
ครับ
กุมสติต่างโลกป้องอาจแก้วกลางสนาม
อืม
เพราะฉะนั้นการหาคนเก่งเนี่ยโอเคเอาหาเข้ามานะครับแต่สุจริตเนี่ยแหละจะช่วยเป็นเกราะป้องกันเราป้องกันบริษัท
อืม
ที่จะไปทำผิดพลาดต่อสังคมต่อลูกค้า
ถ้าเขาทั้งเก่งด้วยแล้วก็สุจริตหรือดีด้วยก็จะทำก็จะเป็นคุณภาพที่ดีขององค์กรแต่ว่าสุจริตก็ไม่ได้หมายความว่าปล่อยให้เขาสุจริตต้องมีระบบของบริษัทเพื่อที่จะทั้งโปรเทคทั้งป้องกันทั้ง
ครับ ใช่ครับ ต้องมีระบบ ครับ
ทั้งแก้ไขในกรณีที่มันจะเกิดขึ้น
ระบบทางกายภาพอย่างที่ผมบอกแล้วต้องป้องกันติดต้องตั้งวงจรปิดสื่อสารประชาสัมพันธ์แต่สุดท้ายเนี่ย
อันนี้ อืม อืม ครับ อืม
เราก็ต้องให้เขารู้จักเอาสติมาใช้นะฮะ
ครับ
ถึงบอกว่าต้องมีสติเป็นตัวกำกับถ้าเขามีสติอยู่เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเรื่องนี้เขาไม่ควรจะทำ
สร้างองค์กรมาอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องแบบนี้พนักรู้สึกไหมว่าพนักงานในองค์กรมีรักและศรัทธากับองค์กรเพิ่มขึ้น
คือสัมผัสได้อย่างหนึ่งว่าพนักงานของของบริษัทเนี่ยเมื่อเทียบกับตอนที่ เข้ามารวมกันใหม่ๆระหว่างคนสองกลุ่มเนี่ย
ครับ
ความรักความผูกพันเนี่ยมีเยอะขึ้นอันดับแรกนะอันดับที่สองเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าบริษัทเราเขารู้สึกว่าภาคภูมิใจว่าบริษัทเรามีชื่อเสียงเมื่อกี้อาจารย์ยงถามผมช่วงต้นว่าเอ๊ะ
ครับ
นึกยังไงที่บริษัทเข้ามาร่วมกับองค์กร เป็นองค์กรต้นแบบของศูนย์คุณธรรมอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็พยายามที่จะหากิจกรรมอะไรก็ตามที่จะมาช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์
อื
พนักงานหรือว่าคนเราทุกคนเนี่ยอยากอยู่ในองค์กรที่มีชื่อเสียงอยากอยู่ในองค์กรที่ประชาชนรู้จักองค์กรที่ได้รับการยอมรับ
ม อืมอืม อ๋อ ครับ
การที่เรานำบริษัทบางแคนเข้าร่วมกิจกรรมกับศูนย์คุณธรรมในการเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรต้นแบบ เอกชนนะฮะ
ใช่ครับ
ในเรื่องของคุณธรรมอันนี้ก็เป็นบทบาทหนึ่งที่อยากจะให้พนักงานเรามีความรักความผูกพันหรือว่ารู้สึกว่าเขาอยู่ในองค์กรที่ดีองค์กรที่มีชื่อเสียงอย่างนี้นะฮะเป็นสิ่งที่
อืมซึ่งเขาก็ได้รับประโยชน์ด้วยนะ พอ
เขาก็จะได้รับประโยชน์
เขาก็ได้รับแบบชื่อเสียงภาพลักษณ์หรือว่าการยอมรับจากภายนอกอะไรก็จะก็จะพลอยเป็นกำลังใจที่เขาจะทำดีกับองค์กรได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
อืมที่มันเกิดขึ้นไม่เหมือนกับบางที่ซึ่งไม่ได้สร้างไม่ได้หล่อหลอมไปตรงนี้มันก็ขาดหายไป
ใช่ครับใช่ครับ
ครับทีนี้เวลาที่เจอกับเจอสถานการณ์ที่เป็นปัญหา ของพนักงานเวลาที่เจอความขัดแย้งแล้วเวลาที่ความไม่เข้าอกเข้าใจกันระหว่างพนักงานกับองค์กรที่เคยเจอบ้างไหม ในในเบรกที่แล้วนี่เคยคุยกันอยู่ว่าพนักงานในองค์กรอาจจะทะเลาะกันมันอาจจะไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันเวลาที่ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันระหว่างองค์กรกับพนักงานจัดการกันยังไงเพื่อไม่ให้มันระเบิดระเบ้อไปมากกว่านั้นจนถึงขนาดว่าต้องขึ้นลงขึ้นศาลหรือไปฟ้องร้องกันอย่างเงี้ย
คือส่วนใหญ่คนที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ก็จะมีพื้นฐานมาจากการที่ไม่ได้คุยกันนะครับ
ไม่ได้คุยกัน
ไม่ได้คุยกันคิดไปเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยคนที่จะเข้ามาช่วยผ่อนคลายปัญหาระหว่างบริษัทกับพนักงานพนักงานกับพนักงาน
อืม <laughs> ครับ
พนักงานกับหัวหน้างานหัวหน้างานกับผู้ใต้บังคับบัญชา
ฮะ
เราจะให้ทางฝ่ายบุคคลเนี่ย เป็นเป็น center นะ
อ๋อ
ฝ่ายบุคคลที่ทำงานอยู่แผนกบุคคลทุกคนเนี่ยจะรู้เลยว่า เป็นสิ่งที่พูดคุยกันอยู่บ่อยๆว่าเมื่อพนักงานขึ้นมาหาฝ่ายบุคคล มักจะขึ้นมาด้วยความ อัดอั้นอะไรบางอย่าง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามาเจอเรา เขาต้องมาด้วยหน้าตาที่บึ้งตึงอยู่แล้ว
ฮะฮะ
เรามีหน้าที่ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เคลียร์เขา ให้เขา
ด่านแรกเลยด่านแรกอ่าอ่าครับ
ใช่ครับ ให้เขาจากเราไปด้วยความรู้สึกที่ดีหรือไม่ก็จากเราไปด้วยเสมอตัวแต่อย่าทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายหลังจากมาเจอเรา
อืม ครับ อ๋อ
นะฮะเพราะอันดับแรกเลยนี่คือ
ครับครับ นั่นต้องรู้วิธีการสื่อสารกับเขา
ต้องรู้ฮะต้องรู้ฮะ
อืมอืม
ต้องมีจิตบริการต้องยิ้มก่อนต้องรับฟัง
อืม
เขาก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็ค่อยๆเคลียร์
ครับ
นะครับ
มีอะไรก็ต้องเปิดใจคุยกัน
ถูกต้องครับ
รับฟังตั้งแต่หัวหน้างานกับผู้ปฏิบัติจนถึงผู้ปฏิบัติกับผู้บริหารทั้งหมดอย่างที่พี่บอกว่าเข้านอกออกในได้เข้าได้ใกล้ชิดได้ตลอด
ใช่ครับ
อันนี้ก็หมายถึงว่าเปิดโอเพนในการที่จะเปิดเผย
ใช่ครับ เราออกแบบออกแบบภายในของเราในเรื่องของช่องทางการสื่อสารไปเลยว่าหนึ่งเนี่ยพนักงานสามารถที่จะมาปรึกษาฝ่ายบุคคลได้ตลอดหรือว่าพนักงานที่จะร้องเรียนเรามีแบบฟอร์มการร้องเรียนมาให้ด้วย
อืม
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยบริษัทเราเนื่องจากว่าคนเราเยอะนะสี่ร้อยห้าสิบคนนะฮะ
อืมอืม
ตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์เนี่ยเขาบอกไปแล้วว่า
ครับ
บริษัทที่มีพนักงานห้าสิบคนขึ้นไปเนี่ยพนักงานสามารถรวมตัวกันจัดเป็นคณะกรรมการลูกจ้างของเราก็มีคณะกรรมการลูกจ้างนะฮะที่จะมาคุยกับบริษัททุกๆสามเดือนเพราะฉะนั้นช่องทางถ้าอัดอั้นตันใจเนี่ยตัวพนักงานอาจจะมาคุยกับเราเลยก็ได้
อืม อืมอืม อ๋อ ครับ
ไปผ่านคณะกรรมการลูกจ้างให้คณะกรรมการลูกจ้างมาคุยกับเราก็ได้
อืม
หรือว่าทำหนังสือแจ้ง ร้องเรียนโดยตรงมาเป็นเป็นถึงผู้บริหารบริษัทเลยก็ได้
ครับ
นะ
รู้สึกว่าสิ่งเยอะที่สุดที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมันคือการทำหน้าที่ของ องค์กรหรือในฐานะหน้าที่ของผู้บริหารที่ต้องปฏิบัติต่อผู้ปฏิบัติงานไหม หรือว่ามันคือปฏิบัติแค่ตามกฎหมาย
จริงๆ จริงๆมันเป็นสิ่งที่ทุกบริษัทเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันในการทำงานตรงนี้อยู่แล้วว่า
อืม
ทำอย่างไรให้พนักงานที่รู้สึกว่าไม่มีความสุขในการทำงานเนี่ยมีช่องทางที่จะมาพูดคุยนะเขาไม่มีความสุขเรื่องอะไรนะเราพยายามจะแก้ปัญหาในทุกๆเรื่องของเขา
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราทำหมดแล้วนะ
ครับ
ถ้าพนักงานท่านนั้นยังคิดว่าอยู่ที่นี่ไม่มีความสุขเนี่ย เขาก็จะจากกับเราไป
คือแล้วแล้วเคยเคยเคยเจอไหมครับเคยเจอเคสไหมก็คุยแล้วก็เปิดใจคุยกันแล้วเจรจากันแล้วอย่างเคสคราวที่แล้วเราบอกว่าเออ มียูทูบเบอร์คุยกับพนักงานหนึ่งคุยกันแล้วคุยกันแล้วก็เปิดใจคุยกันแล้วเออแต่ยังไงท้ายที่สุดมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เราพออยากได้กรณีว่าพี่เคยเจอแบบนี้จัดการยังไง
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพนักงานที่เขาไม่พอใจบริษัทเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะจะจะมีเรื่อง ต่างๆเนี่ยเช่นไม่ยุติธรรมหัวหน้าไม่ยุติธรรมอ่าอ่า
อ๋อ
หัวหน้าไม่ยุติธรรมมาพูดคุยกับเราไหนลองเล่าให้ฟังนี้ไม่ยุติธรรมยังไงอ่า
อืม
ใช้งานแต่ผมคนอื่นไม่ใช้ ใช้งานหนักแต่ผมอย่างเงี้ยอ่ะ
ครับ
แล้วหัวหน้าเขาใช้งานเราหนักแล้วเรารู้สึกยังไงก็รู้สึกว่า เหมือนกับหัวหน้าแกล้งใช้แต่ผม
เอ่อ
อ่าอันนี้แสดงว่าทัศนคติเขาน่าจะไม่ตรงแล้วเราก็บอกว่าอ้าวการที่หัวหน้าเขาใช้งานเราก็แสดงว่าเราทำงานได้ดีทำงานได้เก่งไม่ใช่เหรอ
อืม
อ่า
อันนี้มันเป็น mindset แล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับพอพูดกันไปพูดกันมา
มันเป็นทัศนคติแล้วนะตัว A ที่บอกว่าตัว A attitude อะ
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุยคุยคุยทีละ
อืม
step ทีละ step ทีละ step กลับไปโอ้โหเราจริงๆแล้วเราทำงานดีนี่เองอ๋อเราเก่งอ๋อเรามีอ่า อยู่ในสายตาหัวหน้าเรามีโอกาสนู่นนี่
อืม
อันนี้ก็มี
อ๋อ
คือทั้งหมดผมว่าถ้าเราได้มีโอกาสพูดคุยกันเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลาย
ครับ ครับ
ได้ได้หมดนะ
ต้องมีการพูดคุยกันไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่การได้ดูแลเรื่องสวัสดิการรายได้รายและรายรับรายจ่ายอะไรหรือว่าสิทธิประโยชน์อะไรที่เขาควรจะได้เท่านั้นนะ
สำคัญที่สุดฮะ โอ้ถ้าถ้าเฉพาะเอาเรื่องผลตอบแทนเรื่องเม็ดเงินมาคุยนะความต้องการมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุดหรอกครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องของการ ครับ
เท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกครับ
เท่าไหร่ก็ไม่พอใช่ไหมฮะ คือถ้าขอไปเท่านี้ก็จะต้องอยากได้เพิ่มอยากได้เพิ่มอยู่แล้ว
ถ้าเอาแต่เงินอย่างเดียวนะฮะผมว่าบริหารอย่างนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยนะฮะก็คือถึงวันหนึ่งเขาก็อยากได้เงินก็จะมาขอเงินไม่ได้เงินเขาก็ ไปฮะนั้นองค์ประกอบไม่ใช่เงินอย่างเดียว
อืม คือซึ่งไปก็ต้องไป ไปก็ต้องไป ถูกถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าถ้าเขาบอกว่าเออถ้าเขาถ้าเขาไม่พอแล้วที่นี่ให้ได้ให้ได้เต็มที่ขนาดนี้ถ้าถ้าเขาไม่พอใจเขาก็ต้องรีบ
ใช่ครับใช่ครับ แต่เขาจะไปด้วยความรู้สึกที่ที่ดี
อืมอืมอืม
นะฮะคือทุกอย่างรู้ดีหมดเลยแต่ผลตอบแทนเขารู้สึกว่า
ครับ
เขารอไม่ได้ที่จะ
ครับ
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆเขารอไม่ได้หรอกที่จะมีเงินเดือนสูงๆแต่ต้องให้เขารอไปอีก
อืม ฮะ
สิบปียี่สิบปี
ครับ
แต่อย่างอื่นเขาประทับใจหมด
นี่แหละครับที่บอกว่าเป็นลักษณะขององค์กรธุรกิจส่งเสริมคุณธรรมก็จะจะมีวิธีการจัดการกับผู้ปฏิบัติอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีวิธีการบริหารจัดการเรื่องคนนี่เยอะแยะไปหมดเลย ที่ผมอยากจะฝาก อยากจะขอให้พี่ได้ฝากถึงองค์กรธุรกิจ ประเภทอื่นๆรวมถึงน้องๆสตาร์ทอัพทั้งหลายที่อยากทำธุรกิจ แล้วอยากจะมีองค์กรที่มีความสุขในบรรยากาศที่เป็นความสุขแบบนี้ อยากจะให้แนวคิดเขา เชิญพี่เลยฮะ
ก็อันดับแรกก่อนเลยนะถ้าคนที่จะมีลูกจ้างนะฮะเราจะเป็นนายจ้างที่มีลูกจ้างหนึ่งคนสองคนสามคนก็ตามเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกกับเขาเลยก็คือว่าเขาอยู่กับเราเนี่ยเราให้เงินเขาได้นะเท่าที่เรามีความสามารถอยู่ถ้าธุรกิจเราโตนะ
อืม
เราก็จะจ่ายให้เขาหรือว่าถ้าเรามีผลกำไรเนี่ยแบ่งปันเรื่องของโบนัสเราก็เราก็ทำแบบอยู่ในเหตุอยู่ในผลแต่ว่า องค์ประกอบอื่นๆเนี่ยในเรื่องของการดูแลต่างๆเนี่ยเราก็ต้องต้องดูแลเขาอะเหมือนกับเป็นสมาชิกหนึ่งในครอบครัวแต่ดูแลอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะ
ครับ
ต้องพูดต้องคุยนะครับเพราะถ้าเรา
อืม
ให้ให้ให้แต่ไม่พูดไม่คุยเลยเนี่ย เขาอาจจะตีความหรือเข้าใจผิดเป็นอีกอย่างหนึ่งว่าไอ้สิ่งที่เราให้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สมควรให้มันเป็นหน้าที่ของเราซึ่งไม่ใช่เรื่องนี้บางทีเราให้ก็คือโอเคเรารู้สึกว่ามีน้ำใจเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เออเขาเดือดร้อนเออนี่เขาคลอดลูกเออนี่
อื ม อืม อืม
แม่เขาเสียพ่อเขาป่วย อะไรที่มันเป็นแสดงถึงความมีน้ำใจเนี่ย ทำด้วยพูดด้วยบอกด้วยแสดงความห่วงใยทั้งสายตาทั้งท่าทาง
อ๋อ
นะฮะ สุดท้ายก็จะออกมาเองว่าโอเคเรามีความจริงใจมีความเมตตาต่อเขานะครับ ส่วนเรื่องเงินเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราก็ ให้เขาในในมุมที่สมเหตุสมผล
อืม
ถึงวันหนึ่งถ้าเขารู้สึกว่าเขามีความคาดหวังมีเป้าหมายที่จะทำอีกตั้งหลายอย่างเพราะฉะนั้นอะไรก็อย่างดีหมดเลยแต่เงินเดือนพี่น้อยเหลือเกินเขาก็จะต้องไปหา
ครับ อืม
หาที่ใหม่แต่ว่าเขาก็จะไม่มาทำร้ายอะไรเราหรอก
ครับ
นะครับเพราะเขาจะรู้สึกว่าเออครั้งหนึ่งมีโอกาสทำงานอยู่กับเราอย่างเงี้ย
ครับ อยู่ก็มีความหมายจากไปก็คิดถึงเราถูกไหมครับ
ครับผมครับผม
นี่คือการถอดบทเรียนจากองค์กรธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จทั้งเรื่องของธุรกิจและเรื่องของการบริหารงานคนนะครับ โดยเฉพาะในทัศนะที่มอง ผู้ปฏิบัติหรือมองพนักงานด้วยความใส่ใจ แต่ว่าใส่ใจได้ยังไม่พอปฏิบัติยังไม่พอก็ต้องมีการพูดคุยสื่อสารให้เข้าใจกันด้วย
ครับ ครับ
คือไม่ใช่แค่ทำต้องพูดด้วย หรือไม่ใช่แค่พูดแต่ต้องทำด้วย
ครับ
อย่างเงี้ยจะเข้าถึงหัวใจของพนักงานได้มากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณศักดิ์ชัยมโนจิตงามกรรมการและรองประธานบริษัทบางกอกแคนแมนูแฟคเจอริ่งจำกัดนะครับ ท่านเป็นผู้บริหารขององค์กรธุรกิจส่งเสริมคุณธรรมต้นแบบ ซึ่งสามารถไปเยี่ยมชม แล้วก็ศึกษาดูงานที่นี่ได้ได้ด้วยถูกไหมครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับ ดังนั้นโอกาสหน้าท่านคงจะได้มีโอกาสได้มาแลกเปลี่ยนกับพวกเรารวมถึง พวกเราก็จะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมและให้กำลังใจบริษัทบางกอกแคนแมนูแฟคเจอริ่งนะครับ องค์กรธุรกิจส่งเสริมคุณธรรมได้ด้วย ขอบพระคุณคุณศักดิ์ชัยมากเลยครับ ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ